หุ้นกู้บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน แปด ชุดด้วยกันนะครับ โดยชุดสูงสุดนะครับ คืออายุ สิบ ปี ให้อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะยังไม่ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ โดยประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเปิดให้ขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะ ประชาชนหลายท่านที่รอหุ้นกู้อยู่ก็สามารถที่จะมาจองซื้อได้นะครับ มีทั้งหุ้นกู้ดิจิตัลนะครับ และหุ้นกู้ทั่วไป บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.นะครับ โดยคาดว่าจะออกหุ้นกู้นะครับ ออกหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน เสนอขายหุ้นกู้ทั่วไปแล้วก็หุ้นกู้ดิจิทัล บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับ ประกอบธุรกิจปิโตรเคมีครบวงจรได้แก่ธุรกิจปิโตรเคมีเอ่อปิโตรเลียม ธุรกิจปิโตรเคมี และธุรกิจสนับสนุนอื่นๆ เช่น ธุรกิจไฟฟ้า และสาธารณูปโภคนะครับ ธุรกิจท่าเรือ ถังเก็บผลิตภัณฑ์ ธุรกิจบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่นะครับ จังหวัดระยองนะ โดยสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท IRPC จำกัดมหาชนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท IRPC ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ มาดูหุ้นกู้แต่ละตัวกันมีทั้งหมด แปด ชุดด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นทั่วไปนะครับ แบ่งเป็นหุ้นกู้ทั่วไปกับหุ้นกู้ ดิจิทัล เรามาดูกัน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้และหุ้นกู้ดิจิทัลชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ชุดที่หนึ่งนะครับ หุ้นกู้อายุ สาม ปี ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ หุ้นกู้ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดเก้า นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง หุ้นกู้ชุดที่สาม อายุ เจ็ด ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่ ถึง สี่จุดสอง ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ หุ้นกู้ชุดที่สี่ หุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้ เจ็ดหก เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ต่อไปอีก สี่ ชุดที่เหลือนะครับ จะเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะครับ เรามาดูกัน หุ้นกู้ดิจิทัลของบริษัท IRPC จำกัดมหาชน ชุดที่ ห้า ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสอง ถึง สามจุดสี่ ต่อปีนะครับ หุ้นกู้ชุดที่ หก หุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ หก อายุ ห้า ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดเก้า ต่อปี หุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ เจ็ด อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่ ถึง สี่จุดสอง ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม หุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ แปด อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหก นะครับ นี่คือหุ้นกู้จำนวน แปด ชุด เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ เฉพาะบุคคลธรรมดาที่บรรลุนิติภาวะแล้วไม่ใช่ผู้เยาว์ ซึ่งเป็นผู้ถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียว และมีภูมิลำเนาและถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อเหมือนกัน ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก อยู่ภายใต้นะครับ โครงการหุ้นกู้ของบริษัท IRPC จำกัด มหาชนปี สองห้าหกหก วงเงิน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบ สอง ปี โครงการหุ้นกู้มีอายุ สอง ปีตามที่ได้รับอนุญาต อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้นะครับ A ลบแนวโน้ม โดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ A ลบโดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ชุดที่ หนึ่งถึงสี่ ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน เสนอขายต่อผู้ลงทุนรายใหญ่ที่เป็นสหกรณ์มหาวิทยาลัย วิทยาลัย สถาบัน และมูลนิธิเท่านั้น และผู้ลงทุนสถาบันโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ ห้าถึงแปด นะครับ ได้แก่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับเพียงผู้เดียว ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้สำหรับหุ้นกู้ชุดที่ หนึ่งถึงสี่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนสำหรับหุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ ห้าถึงแปด ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนผู้รับฝาก ทรัพย์สินนะครับสำหรับหุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่ ห้าถึงแปด ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ข้อมูลตามแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนสำหรับโครงการตราสารหนี้ที่ผู้ออกหุ้นกู้ได้ยื่นเสนอต่อสำนักงานกลต.และผู้มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ สองห้า หกหก นะครับรวมทั้งส่วนหนึ่ง ที่ปรับปรุงนะครับตามแบบ รายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่นะครับยังไม่ได้ยื่นรายละเอียดนะครับลองดูนะ สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนนะครับเข้าไปอ่านหนังสือชี้ชวนได้ใต้ ลิงก์นะครับผมมีลิงก์ไว้ให้นะคำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอ มีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับ แยกเอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมา เรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับ รวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ